กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องของไปสุขุสุขคนกันแล้วกันนะครับ ที่ห่างหายไปโดนบ่ได้หยังเลยครับบ่ค่อยมีเวลาเฮ็ดคลิป มื้อนี้นะครับ มีของเล่นมาใหม่ครับ เป็น โดรนซิ่งครับโดรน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 ครับโดรนครับอีหลี เพิ่งสิมาหลงใหลครับมัก ในการมักในมุมกล้องนะก็เลยซื้อมาเล่นครับเพิ่ง มื้อนี้ไปเป็นสิเป็นการบินครั้งแรกที่ไปเพิ่งไปเล่นมาครับเพิ่งไปบินหัดบินมา บินยากครับเพราะว่ามันต้องควบคุม control อิหยังหมดเลย คลิปสิเป็นจั่งใดเดี๋ยวผมสิพาไปชมเบิ่งครับว่าคลิปมันสิเป็นจั่งใด เพิ่งบินมามื้อนี้ตื่นเต้นแรงครับตื่นเต้นแรง ไปเดี๋ยวพาไปชมเบิ่งคลิปครับ
พร้อมแล้วนะครับ
ไป เบาๆ โอเคดันหน้าไปโอเคหน้าไปเลย โอเค
อย่าสูงเอาลงอีกลงอีกลงอีก
ลงอีกลงอีกสูงไปไม่เห็นพื้นโอเคนี่แหละประมาณนี้ ลงอีกพี่ลงอีกสูงไป อ่า โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หมุนซ้ายพี่ยอซ้าย เออยอยอยอซ้ายพี่ เออ
บินกับนกทำไมวะ
ว่ามีน้ำด้วยนี่หว่า
เออพี่ได้ได้ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวว่ามือคือสั่นเถอะวะ มาเถอะแม่มาพี่ไม่เอา
ด้านหน้าด้านหน้าพี่ด้านหน้ามาเออ
โอ้มันมือมือสั่นมือสั่น
อย่าไปไกลต้นไม้เลยรุ่นนี้
เออใกล้ต้นไม้แล้ว
โอ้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 มือสั่นมือสั่น
ดูจอนี้ได้
ได้
อย่าวนไปหาคลองน้ำมันละ
มันสิบเอ็ดจุดห้าหรอ
ได้อยู่
เงยหน้าขึ้นหน่อยก้ม
เออเออ
เงยหน้าขึ้น
เดี๋ยว โอ้
เฮ้ยตก
เดี๋ยวเดี๋ยว มันจะใส่เหรอ
นี่ละอยู่ต้นนานี่ละ
มือคือสั่นยังสี่วะ
ตื่นเต้นดิล่ะ
<laughs>
เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะวิ่งนิ่งมันจะวิ่งนิ่ง
เออเออกำลังได้กำลังได้
ขอขอบินออกกันขอบินออกกัน
เออนี่แหละเออ
สิบเอ็ดจุดเท่าไหร่นะ
สิบเอ็ดซื่อๆก็ได้เดี๋ยวนี้ไม่เป็นหยัง บ่ต้องลงคนเบิ่งหลายตาอยู่
เฮ้ยบินบินกลับมาทางนี้ ภาพมันจะหายก่อนด้วย
เอ้ยมันกี่วัตต์วะ
เออผมผมไม่ได้ถาม ร้านเขาเจ้า
แต่มันก็ใสดีอยู่ได้สองร้อยเมตรนี่
โอ้โห เอาลงจอดใช่ไหมครับนี่
ต่อเลยพี่
อยู่อยู่อยู่ลูกอยู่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 
มาอีกพี่
จอดบนเตียงบนเตียง
ทีนี้ค่อยๆเบาคันเร่งพี่ ปล่อยเลย ค่อยๆ ค่อยๆปล่อยลงพี่ โอเค โอ้ย เกือบแล้ว เกือบได้ จอดเลย
โอ้ โอ้ตื่นเต้น <laughs> เป็นไงครับ สุดยอดเลยครับ
ครั้งแรกในชีวิตเป็นไงเจ้า
โอ้สัน
เป็นจั่งใดครับพี่น้อง จากที่พี่น้องได้รับชมไปแล้ว มือใหม่ครับ เพิ่ง เพิ่งสิหัดบินครั้งแรก มันก็สิประมาณนี้ล่ะ มันบ่ทันได้ควบคุมทิศทางอิหยัง มันบ่ทันได้คล่องนะครับ เพราะว่ามันบังคับได้ไปหมดน่ะ มันบังคับยากอยู่ครับพี่น้อง มักบ่มักจั่งใดก็อย่าลืมกดไลก์ กด Subscribe กดแชร์ให้นำเด้อครับผม เดี๋ยวพ้อกันคลิปต่อต่อไป มันสิไปเรื่อยๆครับ มันสิค่อยไปเรื่อยๆดอก มันสิค่อยเป็นของมันดอก คลิปใหม่น่าจะสมบูรณ์กว่านี้ครับ เพราะว่าบ่ทันได้กล้าติดกล้อง GoPro มันต้องติดกล้อง GoPro นำ เพราะว่าบินยังบ่ทันเก่งเลยบ่ทันได้กล้าติดนะครับ หัดเล่นก็เอาลำน้อยน้อยก่อน ต่อไปก็สิใหญ่ขึ้นอีกหน่อยหนึ่ง โอเคครับผม บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ